ผมลองเอา ผมนึกถึงคู่พระคู่นางที่เราเลือกกันเอาไว้นะก็คือนัทกับกรีน นะที่โหวตกันเอาไว้ผมเลยเลือกสองคนนี้นะ นัทเล่นเป็น ไม่คู่ตอนที่เราโหวตกันว่า ตอนโน้นอ่ะ นัทเล่นเป็นนักร้องหน้าใหม่ กรีนเล่นเป็นแฟนของนักร้องหน้าใหม่ แล้วก็ ว่านเล่นเป็นพ่อของนัท แล้วก็
ทำอะไรกันเนี่ย
กี เป็นลุงของนัทซึ่งกีเป็นครูที่สอนร้องเพลง ติวให้ลุงติวให้จนเก่ง แล้วก็ เป็นผู้จัดการ ของศิลปิน นะเป็นผู้จัดการแล้วก็
ไม่เกี่ยวกับอาบน้
เป็นนายทุน
นายทุน
ที่แบบสนับสนุนให้การส่งเสริมเพราะเห็นคนนี้เนี่ย มีทางมีแววอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ผู้ชายหมดยัง เป็นคนดูแลศิลปิน ก่อนที่จะขึ้นเวทีต้องดูแลความเรียบร้อยอย่างงู้นอย่างนี้เป็นพี่เลี้ยงคอยประกบ นะ แล้วก็ พิงมากับนายทุน นะเป็นแก๊งเดียวกันสองคนนั้นแก๊งเดียวกันมากับนายทุนแล้วก็เหลือใครเหลือ3คนใช่ไหม1 2 3เป็นแฟนคลับ VIP เข้ามากับนายทุนเหมือนกัน นะประมาณนี้นะประมาณนี้นะโอเคฉากที่หนึ่งผมอยากให้ ตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีชื่อ
บุญถม
นักเลกาโต้
บุญ
นักเลกาโต้ รอนเอาเลกาโต้
เฮ้ยไม่ใช่อาริกาโต
ตัวละครเลกาโต้
อาริกาโต
คราวนี้เรียกอันนี้ดีกว่าคราวนี้เรียกนัดธรรมดา เรียกนัดธรรมดานะเรียกนัดนะแล้วก็ฉากที่หนึ่ง มานัด มาเนี่ย นัดกับ